สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YM Spoil วันนี้มีซีรีส์เรื่องย่อมาเล่ามาสปอยให้ฟังกันค่ะ รักวุ่นวายกับคุณชายนายก ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลย ควันยูนพระเอกของเรื่อง เขากำลังจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 45 ของเกาหลี พระเอกเคยเป็นอัยการที่ซื่อสัตย์และซื่อตรง เคยเป็นสสและเคยเป็นผู้ว่าการที่เกาะเซจูที่ฉลาดหลักแหลม แต่พระเอกก็มีเรื่องเศร้า เมื่อ 7 ปีก่อน พระเอกได้สูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทำให้พระเอกต้องเลี้ยงลูกคนเดียวตามลำพังโดยไม่คิดแต่งงานใหม่อีกเลย พระเอกมีเลขาคนหนึ่งชื่อซอเฮจู ซอเฮจูเธอเป็นรุ่นน้องของพระเอกที่มหาลัย ซอเฮจูทำงานกับพระเอกมานานเกือบ 20 ปี พระเอกจึงรักและเอ็นดูเธอเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง แต่ซอเฮจูเธอนั้นแอบชอบพระเอกมานานแล้ว ได้แต่รักเขาข้างเดียวตลอดมา คังอินโฮมาทำงานกับพระเอกในตำแหน่งหัวหน้าทีมบอดี้การ์ด คังอินโฮ เขามีบางอย่างแอบแฝงเกี่ยวกับพระเอก เขาต้องการรู้ว่าพระเอกมีส่วนเกี่ยวข้องกับที่พี่ชายของเขานอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลหรือเปล่า พระเอกมีคู่แข่งนักการเมืองคนหนึ่งชื่อพักจุนกิ พักจุนกิอดีตเคยเป็นเพื่อนรักของพระเอก แต่ทั้งสองต้องมาแตกหักกัน เพราะพักจุนกิคิดว่าพระเอกมีส่วนทำให้น้องสาวของเขาต้องตาย ซึ่งภรรยาของพระเอกเป็นน้องสาวของพักจุนกินั่นเอง พักจุนกิเขาต้องการทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้พระเอกได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะเขาก็ต้องการเก้าอี้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเช่นกัน นัมดาจองนางเอกของเรื่อง เธอเป็นนักข่าวสาวสวยระดับปลายแถวของสำนักพิมพ์สแกนเดอร์นิวนางเอกเธอเป็นคนไม่ยอมอะไรง่ายๆ แต่ชอบสร้างความวุ่นวายชอบสร้างปัญหาให้กับพระเอกตลอดเวลา เมื่อนางเอกกับพระเอกเจอกันก็ต้องกัดกันตลอด แต่นางเอกเธอนั้นเป็นคนที่แก้ปัญหาในสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ดี เมื่อหัวหน้าของนางเอกให้นางเอกไปทำข่าวสัมภาษณ์พระเอก ก็ไม่ได้เรื่องกลับมาทุกครั้ง เพราะพระเอกคิดว่าคำถามของนางเอกนั้นมันไร้สาระ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่อยู่มาวันหนึ่ง นางเอกก็ได้ไปสัมภาษณ์พระเอกแบบใกล้ชิด คำถามของนางเอกมันจี้จุดใจดำพระเอกอย่างมาก พระเอกไม่เคยคิดเลยว่าลูกๆของเขา3คน ชอบกินอะไร ชอบทำอะไร ชอบเที่ยวที่ไหน นางเอกบอกว่าพระเอกเป็นคุณพ่อที่สอบตกที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับลูกๆเลย วันหนึ่ง พระเอกมีข่าวขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวว่า พระเอกแอบกุ๊กกิ๊กกับเด็กมัธยม ซึ่งผู้หญิงที่เป็นข่าวก็คือนางเอกนั่นเอง พักจุนกีให้คนสะกดรอยตามพระเอก วันที่ลูกชายคนเล็กของพระเอกหายไปจากบ้าน แล้วพระเอกก็ตามจนเจออยู่กับนางเอก พระเอกก็เดินเข้ามาต่อว่านางเอก บอกว่าเธอไม่มีปัญญาหาข่าวแล้วหรอ ถึงมาหาข่าวกับเด็กๆ ระหว่างนั้นคนของพักจุนกีก็ถ่ายรูปพระเอกกับนางเอก พระเอกคิดจะถอนตัวออกจากการเป็นนายกเพื่อไม่ให้นางเอกเสียหาย เพราะเขารู้แล้วว่านางเอกไม่ได้ทำอะไรผิด พระเอกจึงออกมาแถลงข่าว นักข่าวรุมถามพระเอก แต่จู่ๆนางเอกก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็เดินขึ้นเวที แล้วก็บอกกับนักข่าวว่า เรารักกันค่ะ พระเอกก็ตกใจได้แต่มองหน้านางเอก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ปล่อยเลยตามเลย พระเอกและนางเอกตกลงกันว่าทั้งสองจะเป็นแฟนกัน แต่ก็ต้องเลิกกันหลังจากพระเอกได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และในที่สุดพระเอกก็ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยประธานาธิบดีเป็นคนแต่งตั้งให้ ทุกคนต่างยินดีกับพระเอก ประธานาธิบดีพูดกับพระเอกว่าเมื่อได้เป็นนายกแล้วงานก็เยอะขึ้น เวลาว่างไม่ค่อยมี เมื่อไหร่จะแต่งงานสักทีจะได้มีคนมาช่วย คำถามของประธานาธิบดีทำให้พระเอกนั้นกังวลใจมาก เพราะวันนี้เป็นวันที่ต้องเลิกกับนางเอก นางเอกเธอไปหาพ่อของเธอที่โรงพยาบาล ที่ป่วยเป็นเนื้องอกในสมองและโรคสมองเสื่อม เห็นหมอก็คิดว่าเป็นแม่ของนางเอก พ่อของนางเอกฝันว่าต้องการจับมือของนางเอกในวันที่นางเอกแต่งงาน นางเอกเธอนั้นเสียใจร้องไห้ ที่เธอนั้นไม่สามารถทำความฝันของพ่อเป็นจริงได้ เธอจึงไปนั่งกินเหล้ากินจนเมาไม้มารู้สึกตัวอีกทีอยู่ที่สถานีตำรวจ ตำรวจโทรไปหาพระเอก พระเอกก็มารับนางเอก พระเอกจึงต่อว่านางเอก ทำไมเธอถึงสร้างปัญหาให้กับเขาตลอด ไหนจะคำถามเมื่อไรจะแต่งงาน ไหนเธอจะคอยสร้างเรื่องทุกวัน พอนางเอกได้ยินคำว่าแต่งงาน เธอก็เข้าไปกอดแขนกอดขาพระเอกแล้วพูดว่า เราแต่งงานจริงๆกันไม่ได้หรอ แค่6 เดือนเองหรือแค่ในนามก็ได้ หลังจากนั้นเราก็ค่อยเลิกกัน พระเอกตกใจกับคำพูดนางเอก ทำไมเธอถึงอยากแต่งงานกับเขานัก พระเอกให้คนไปสืบเรื่องเกี่ยวกับพ่อของนางเอกจนได้รู้ว่า พ่อของนางเอกป่วยเป็นโรคสมองเสื่อม อยู่ได้ไม่นาน และในที่สุดพระเอกจึงตัดสินใจแต่งงานกับนางเอก เมื่อทั้งสองมาอยู่บ้านเดียวกันเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นจะเกิดอะไรขึ้น แล้วภรรยาของพระเอกเสียชีวิตไปหรือไม่ คังอินโฮจะสืบหาความจริงได้หรือไม่ ไปหาชมหาดูกันได้ รับรองทุกคนจะหลงรักท่านนายกกับนัมดาจอง การันตีความสนุกค่ะ